ท่าดอกบัวบาน ลักษณะการเคลื่อนไหวของธงนะคะ จะเหมือนกับดอกบัวที่ตูมและค่อยๆบานออกค่ะ เราเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ด้ามธงทั้งสองด้านนะคะ สี่สิบห้า องศาล่าง ขยับมือขวานะคะ มาทางมือซ้ายเล็กน้อยนะคะ อยู่ด้านหน้าเรา โดยการมือทั้งสองอยู่ในลักษณะของการคว่ำมือนะคะ จากนั้นหมุน หมุนขวาเข้าหาลำตัวแบบนี้นะคะ อีกครั้งนะคะ ขยับมือขวามาทางด้านซ้าย เฉียงไปเล็กน้อย หมุนมือขวาเข้าหาลำตัวแบบนี้ หงายมือออกนะคะ หงายข้อมือออก ทีนี้ในจังหวะที่เราหมุน ด้ามธงทางด้านขวาเราจะหมุนด้ามธงทางด้านซ้ายตามไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เคลื่อนมา หมุนขวา หมุนซ้ายตามมานะคะ แล้วจังหวะที่มือไขว้กันแบบนี้เรายกขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนออก แล้วเราทำซ้ำกลางอากาศแบบนี้นะคะ ให้มือซ้ายหมุนตามมือขวานะคะ เราก็จะได้ท่าดอกบัวที่เป็นท่าตูมก่อน ดอกตูมแล้วก็บานออกแบบนี้ค่ะเราดูช้าๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดึงมือขวามาคว่ำมือนะคะ หมุนเข้าหาลำตัว ซ้ายตาม ขวาข้อมือหงาย ซ้ายข้อมือคว่ำยกขึ้นแล้วหมุน แล้วทำด้านหน้าแบบนี้นะคะจังหวะที่เราทำท่าดอกบัวบานนั้นเราจะหมุนไปด้วยก็ได้นะคะเหมือนเดิมค่ะ ท่านี้ใช้ได้กับทุกธงค่ะ